กับกระถางใหม่อยู่ โอ้งามงาม สวยงามอีหลี มัก ต้นอันนี้ก็สี เป็นตาฮ้อนคักพี่น้องมื้อนี้ ก็ มีความสุขกับสิ่งที่มีจ้าสวนดอกไม้เล็กๆ มีเท่านี้ละจ้าดอกไม้ก็ได้อยู่หน้าบ้านเนาะ แสงแบบ แสงกระทบกับต้นไม้สวยๆงามพี่น้อง สดชื่นเนาะใบนี้ก็เหี่ยวแหน่จักหน่อยล่ะ สิได้เอาหน่อเพิ่นไปเสียบ มักต้นอันนี้แห้งพี่น้องนะต้นอันนี้ ใบเพิ่นสวยบอนสีนี่ใบสวยคัก มักต้นอันนี้แห้งพี่น้องนะต้นอันนี้ ใบเพิ่นสวยบอนสีนี่ใบสวยคัก จ้ะ ต้นหางนกยูง หางนกยูง ใบนี้ก็เหี่ยวแหน่จักหน่อยล่ะ สิได้เอาหน่อเพิ่นไปเสียบ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆหน้าบ้านเราเนาะตื่นขึ้นมาพ้อแบบนี้ก็สดชื่นแน่เนาะพี่น้อง อืมจั่งซี้ล่ะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆหน้าบ้านเราเนาะตื่นขึ้นมาพ้อแบบนี้ก็สดชื่นแน่เนาะพี่น้อง อืมจั่งซี้ล่ะพวกมีบอนสี ปลูกไว้เพลินๆตาเนาะกับกระถางใหม่อยู่ โอ้งามงาม สวยงามอีหลี มัก ต้นอันนี้ก็สี แสงแบบ แสงกระทบกับต้นไม้สวยๆงามพี่น้อง สดชื่นเนาะพวกมีบอนสี ปลูกไว้เพลินๆตาเนาะจ้ะ ดอกไม้ ดอกไม้เล็กๆ กระจุ๋มกระจิ๋ม มีความสุขกับสิ่งที่มีจ้าสวนดอกไม้เล็กๆ มีเท่านี้ละจ้าดอกไม้ก็ได้อยู่หน้าบ้านเนาะ พวกมีบอนสี ปลูกไว้เพลินๆตาเนาะ มีต้น ต้นหางนกยูง ใบเพิ่นงามงามตัว เบิ่งแสงแล้วพี่น้อง เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆหน้าบ้านเราเนาะตื่นขึ้นมาพ้อแบบนี้ก็สดชื่นแน่เนาะพี่น้อง อืมจั่งซี้ล่ะ มีความสุขกับสิ่งที่มีจ้าสวนดอกไม้เล็กๆ มีเท่านี้ละจ้าดอกไม้ก็ได้อยู่หน้าบ้านเนาะ มีความสุขกับสิ่งที่มีจ้าสวนดอกไม้เล็กๆมีเท่านี้ละจ้าดอกไม้ก็ได้อยู่หน้าบ้านเนาะ จ้ะ ดอกไม้ ดอกไม้เล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋ม เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆหน้าบ้านเนาะตื่นขึ้นมาพ้อแบบนี้ก็สดชื่นแน่เนาะพี่น้อง อืมนี่คือละกับกระถางใหม่อยู่ โอ้งามงาม สวยงามอีหลี มัก ต้นอันนี้ก็สีสุแสง แสงสวยมาก แต่ท่าทางจะร้อนเนาะ แสงพระอาทิตย์ แสงแบบ แสงกระทบกับต้นไม้สวยๆงามพี่น้อง สดชื่นเนาะพวกมีบอนสี ปลูกไว้เพลินๆตาเนาะใบนี้ก็เหี่ยวแหน่จักหน่อยละ สิได้เอาหน่อเพิ่นไปเสียบ มีความสุขกับสิ่งที่มีจ้าสวนดอกไม้เล็กๆมีเท่านี้ละจ้าดอกไม้ก็ได้อยู่หน้าบ้านเนาะ เป็นตาฮ้อนคักพี่น้องมื้อนี้ ก็สวย สวยจ้าแดดส่องมาพอดีเลยนี่ แดดส่องมาพอดีเลย ใบนี้ก็เหี่ยวแหน่จักหน่อยละ สิได้เอาหน่อเพิ่นไปเสียบ มักต้นอันนี้แห้งพี่น้องนี่ต้นอันนี้ ใบเพิ่นสวยบอนสีนี่ใบสวยคัก แสงแบบ แสงกระทบกับต้นไม้สวยๆงามพี่น้อง สดชื่นเนาะ จ้ะ ต้นหางนกยูง หางนกยูง ดูแสง แสงสวยมาก แต่ท่าทางจะร้อนเนาะ แสงพระอาทิตย์ แสงแบบ แสงกระทบกับต้นไม้สวยๆงามพี่น้อง สดชื่นเนาะ เป็นตาฮ้อนคักพี่น้องมื้อนี้ กับ จ้ะ ต้นหางนกยูง หางนกยูง แสง แสงสวยมาก แต่ท่าทางจะร้อนเนาะ แสงพระอาทิตย์ แสง แสงสวยมาก แต่ท่าทางจะร้อนเนาะ แสงพระอาทิตย์ สวย สวยจ้ะแดดส่องมาพอดีเลยเนี่ย แดดส่องมาพอดีเลย ใบนี้ก็เหี่ยวแหน่จักหน่อยละ สิได้เอาหน่อเพิ่นไปเสียบ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆหน้าบ้านเฮาเนาะตื่นขึ้นมาพ้อแบบนี้ก็สดชื่นแน่เนาะพี่น้อง อืมนี่คือละ มีความสุขกับสิ่งที่มีจ้าสวนดอกไม้เล็กๆมีเท่านี้ละจ้าดอกไม้ก็ได้อยู่หน้าบ้านเนาะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆหน้าบ้านเฮาเนาะตื่นขึ้นมาพ้อแบบนี้ก็สดชื่นแน่เนาะพี่น้อง อืมนี่คือละกับกระถางใหม่อยู่ โอ้งามงาม สวยงามอีหลี มัก ต้นอันนี้ก็สี จ้ะ ต้นหางนกยูง หางนกยูง จ้ะ ดอกไม้ ดอกไม้เล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋ม จ้ะ ต้นหางนกยูง หางนกยูง จ้ะ ดอกไม้ ดอกไม้เล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋ม พวกมีบอนสี ปลูกไว้เพลินๆตาเนาะ มักต้นอันนี้แห้งพี่น้องเนี่ยต้นอันนี้ ใบเพิ่นสวยบอนสีนี่ใบสวยค่ะ พวกมีบอนสี ปลูกไว้เพลินๆตาเนาะ มักต้นอันนี้แห้งพี่น้องเนี่ยต้นอันนี้ ใบเพิ่นสวยบอนสีนี่ใบสวยค่ะ แสงแบบ แสงกระทบกับต้นไม้สวยๆงามพี่น้อง สดชื่นเนาะ แสงแบบ แสงกระทบกับต้นไม้สวยๆงามพี่น้อง สดชื่นเนาะจ้ะ ดอกไม้ ดอกไม้เล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋ม สวย สวยจ้ะแดดส่องมาพอดีเลยเนี่ย แดดส่องมาพอดีเลย สวย สวยจ้ะแดดส่องมาพอดีเลยเนี่ย แดดส่องมาพอดีเลย จ้ะ ดอกไม้ ดอกไม้เล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋ม จ้ะ ต้นหางนกยูง หางนกยูง มักต้นอันนี้แห้งพี่น้องนะต้นอันนี้ ใบเพิ่นสวยบอนสีนี่ใบสวยค่ะ มักต้นอันนี้แห้งพี่น้องนะต้นอันนี้ ใบเพิ่นสวยบอนสีนี่ใบสวยค่ะ กับกระถาง